นี่ก็คือหน้าตาของอาหารของเรา จริงๆนะตอนแรกเรานั่งอยู่ข้างใน เราอยากได้บันไง อยากให้ทุกคนเห็นบัน มีอะไรสักมาให้หมดเลยว่าซ่าน อืม อร่อยเนี่ยถ้าบัวหายไปก็ไม่ต้องแปลก
หายไปก็ ลงน้ำไปเลย
ตกน้ำไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนนำเหนอคาเฟ่ อี พี นี้เราอยู่ที่สระบุรีนะคะ และร้านที่โบจะพาทุกคนมานำเหนอวันนี้ชื่อร้านว่า Saturday นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปสั่งอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บพับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วคือรวดเร็วเวอร์ และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารของเราเอาเหนือทำไมก่อน นี่ทุกคน จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้นะเว้ยเขาเสิร์ฟมาเป็นถาดไม้จริงๆนะตอนแรกเรานั่งอยู่ข้างในแต่ว่าเราอยากได้บันไงอยากให้ทุกคนเห็นบันข้างนอกว่าเป็นยังไง
บรรยากาศหลังแบบร้านติดริมทานติดภูเขา
เออ และที่โบถือเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
โต๊ะ โต๊ะเขา แต่เราเอามานั่งชิงช้า
ไม่ใช่เอ่อร้านคาเฟ่บุฟเฟ่แต่อย่างใดนะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะ อ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง มาชิมก่อนดีกว่าเนาะก่อนจะเข้าเรื่องอื่นๆเนาะเพราะว่าน้ำละลายหมดแล้วกว่าจะได้สถานที่ในการถ่ายก็คือแบบว่า
อ่า มันสวยทุกที่
โอ้โห เออ
ไม่รู้จะเอามุมไหน
คือย้ายของของเขาแบบกระจัดกระจายเวอร์
เราเราจะเริ่มจากน้ำเหรอ
น้ำก่อนหิวน้ำ
จะเอาขมก่อนเลยเหรอ
หิวน้ำเอาเอาหวานก่อนก็ได้อะ อันนี้จะเป็นโกโก้ปั่นนะคะทุกคน ดูดิสั่งนานไม่นานคือน้ำเป็นเหงื่อหมดแล้วอะ
เป็นเป็นโกโก้เป็นโกโก้เย็นไปแล้วตอนนี้
นี่ เขาก็จะมีแก้วเขาจะเป็นแบบแบบนี้นะเป็น ชื่อร้านเห็นเปล่า
อ่าไม่เห็นฮะมืดน่าจะไอเดี๋ยวค่อยดูตรงไอ
โอเค ไม่เป็นไร
อเมริกาโน่
อ่ะละลายหมดแล้วเดี๋ยวโบชิมก่อนนะ
เป็นโกโก้เย็นไปแล้ว หวานหวานปกติ
อืม พี่บอมสั่งหวานปกติเพราะว่า
โกโก้ต้องหวานอยู่แล้ว
สั่งขมไปแล้วเพราะว่ามันอากาศร้อนทุกคนแล้วก็บอกว่าอยากกินอะไรแบบว่าเย็นๆหวานๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่ไหวเดี๋ยวเป็น heat stroke ตาย ด้วยความที่รสชาติของเขาบอกว่าหวานปกติ
อืม
อ๋อสำหรับโบนะ อันนี้การรีวิวใดๆก็แล้วแต่โบจะพูดตลอดว่าอันนี้มันเป็นความเห็นและรสชาติส่วนตัวเนาะสำหรับโบคำว่าหวานน้อยเอ้ยหวานปกติของนั้นนี่ก็คือหวานน้อย อืมถ้าคำว่าหวานน้อยก็คือบอกว่ามันจะไม่ไม่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ก็เป็นโกโก้เพียวเลย
ใช่ แต่ถ้าบอกว่าไม่หวานมันจะออกขมเลย คิดว่างั้นนะ ต่อไป ขาดไม่ได้เลยก็คือแบบว่าตาแพตาแพของเราเอง เห็นไหมชื่อร้าน
เห็นละ
แก้วเขาจะเป็นอย่างนี้
Saturday
คือตอนนี้น้ำแข็งของโบก็คือไม่ยังแล้วนะ น้ำแข็งก็คือละลายหมดแล้วนะ
ก็อเมริกาโน่ขมๆก็น่าจะพอดีกินตอนนี้
เมกาโน่ไม่หวานนะคะทุกคน
เป็นไง
อืม
หอมไหม
จะบอกก่อนว่าออกตัวก่อนว่าปกติเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟรสเปรี้ยว แต่ว่าอันเนี้ยกาแฟเขาจะออกเปรี้ยว แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด โบไม่แน่ใจบอกว่ากาแฟของอะไร
น้ำ น้ำแข็งละลายด้วยหรือเปล่า
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน เออถ้าถ้าบอกว่าซื้อมาตอนชิมตอนนั้นมันอาจจะเปรี้ยวก็ได้ แต่ตอนเนี้ยพอน้ำแข็งมันละลายแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันกลมกล่อมมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดขนาดนั้นนะทุกคนเออนั่นแหละ อร่อยนะ
<laughs> นี่ก็เป็นทริคหนึ่ง ต้องนั่งรอก่อน
เออ สั่งมาแล้วต้องนั่งรอก่อนอย่าเพิ่งกิน
<laughs>
ถ้าใครที่ไม่ชอบกาแฟรสเปรี้ยวนะคะ ตอนเข้ามาโบสั่งเค้กไปแค่
ชิ้นหนึ่ง
เค้กเขาจะมีสองอย่างเนาะวันนี้สำหรับวันนี้นะโบ โบสั่งเป็นเค้กส้มไป แต่ว่ามีคนบางคนเขาบอกว่าเขาอยากกินเค้กมะพร้าว
อยากกินเค้กมะพร้าว
แล้วก็ที่ร้านเขาก็มีไอ้นี่ด้วย ที่เป็น signature ของเขาก็คือ อันนี้ มาต้องสั่ง คอฟเฟิล หอมหอม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
น้ำผึ้งปะ
ซอสสตรอเบอรี่หอมมากทุกคน เออ ก็เลยแบบว่าเห็นเขาติดอยู่หน้าร้านเนาะแค่ชิ้นละแปดสิบห้าเองอะมันชิ้นใหญ่มากเลยนะคอฟเฟอร์เขาอะก็เลยแบบว่าพี่วอมเอาคอฟเฟอร์ด้วยไหม
ก็อดใจไม่ไหว
เอาสินางบอกเอาสิ มีอะไรสั่งมาให้หมดเลยว่าสั้น อีฉันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ อีฉันก็สั่งมาเลยจ้า ไปเรามาชิมกันดีกว่า
เอาอะไรก่อน
เอาอย่างก่อนล่ะ
เอาอันนั้นเลยสตรอเบอรี่ก่อนเลย
คอฟเฟอร์ก่อนนะ เขาเสิร์ฟมาพร้อม มีด
มีดกับส้อม
กับส้อม อ่ะชิมสตรอเบอรี่ก่อนได้ไหม
สตรอเบอรี่สดสด
อืมทุกคนดูดิ อืมสตรอเบอรี่สดมากนะ อืม อืม ซอสสตรอเบอรี่ก็คือบอกว่า ชุ่มฉ่ำมาก อร่อย อันนี้ อันนี้โบเป็น เป็นคนอยากกิน
อาจจะเลื่อนมา
เอง
ยกเลย เปิดก่อนเปิดเปิด เปิดแล้วก็ จัดการมันตรงนั้นเลย
ฮึบ
ส้มไม่ต้องชิมก็ได้มั้ง
เค้กส้ม เค้กส้มนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ส้มก็ต้องชิมไหมเนื้อมันนะ
อ่ะมาดู texture ไอ้นี้ก่อน เนื้อเค้กก่อน คือเขาจะทำเป็นสามกี่ชั้นวะหนึ่งสองสามสี่ชั้นใช่ไหม จะเป็นเค้ก
สี่ layer
เออสี่ layer จะเป็น layer ของเนื้อเค้กเนาะ แล้วก็
วิปครีม
วิปครีม
แล้วก็ซอสแล้วก็ครีมอะไรครีมส้ม
ครีมส้ม เออ แล้วก็เป็น
เนื้อเค้กอีกรอบหนึ่ง
เนื้อเค้ก เอ้าห้าสิงั้นอะข้างบนก็จะเป็นหน้า
เนื้อเนื้อส้มมีมีอะไรวิ้งวิ้งด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ย อืม ทองคำเปลว อ่ะชิมดีกว่า
อืม
อื
แดดหมด <laughs> หน้าก็จะมีความมืดๆหน่อย
อืม ซอสส้มอร่อยมากทุกคน ซอสส้มแบบว่าหวานๆอมเปรี้ยวอ่ะ แล้วก็เขาจะจะบอกว่าตรงครีมของเขาเนี่ยมันไม่เลี่ยนเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันมีกลิ่นหอมของส้มอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นเนื้อครีมธรรมดาวิปครีมธรรมดา เออ หอมเนี่ยขนาดดมอย่างนี้ยังหอมเลย อืม อร่อย เอาออกจังไดล่ะเฮ้ย
มันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ก็เปิด อ่า เรียบร้อย อ่า เรียบร้อย กินกับทิชชู่ไปแล้วฮะ
อีพ่ออีแม่ข่อยบาทนี่ อ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็
เหมือนเดิม
สาม layer
เป็นเค้ก
น่าจะเป็นครีมมะพร้าว
เป็นวิปครีม วิปครีม
ชิมถือสิ ชิม
วิปครีม
มะพร้าว
นมสด
อะไรอ่างั้น
ใช่
งั้นก็เป็น
แล้วก็เป็นเค้ก เป็นนมสด แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็น
หน้ามะพร้าว
หน้ามะพร้าวนะคะทุกคน
อ่อน
แล้วก็อันนี้จะเป็นใบไทม์เขาบอกว่าจริงๆอ่ะใบไทม์อ่ะสามารถทานได้นะ แต่เราไม่เคยกิน
ก็กินดูสิ
ไม่เอา
มันลองเลย
อ่ะชิม
เอาเอา
เค้กมะพร้าวอ่อน
เอาเอา
มันจะคว่ำอีกแล้วว่ะทุกคน เอ้ย
เอาเอาทำไมทำกับเค้กเราอย่างนี้ ที่เค้กตัวเองทำไมมันดูดีจัง
เค้กเธอมันไม่ดูดีอ่ะ โอเค เละตุ้มเป๊ะมาก โบเชื่อว่าทุกคนเคยกินเค้กมะพร้าวอ่อน รสชาติอย่างนั้นแหละ
อร่อย
ขอเสพบรรยากาศชิลๆกับขนมอร่อยๆกับบรรยากาศธรรมชาติก่อนนะทุกคนนะ
กลับเข้ากรุงเทพ
โอเคค่ะทุกคนก็สถานที่ตั้งร้านก็อยู่ที่ที่เรามานะ อยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะทุกคน เส้นนี้โบไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเส้นอะไร แต่ว่ามันจะมีต้นไม้ขายเยอะๆ สองข้างทางเออนั่นแหละ
ต้นไม้น่าจะไอเส้นนั้นเป็นเส้นขึ้นเขาใหญ่แหละ
อืม เพราะว่ามันเป็นเส้นที่อยู่ใกล้ๆที่พักที่โบมาพักเมื่อคืนนะคะทุกคน
เส้น เขาเรียกอะไร ถ้าถ้าเป็นหลักๆก็คือเส้นไปน้ำตกเจ็ดคด
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เออ นั่นแหละ
ไม่รู้ว่าชื่อถนนคือชื่ออะไร
เออ เพราะว่าเราไม่ใดๆก็คือไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ เออ ก็มาตาม Google Map มาถูกแน่นอน
อือฮึ
นะจ๊ะ
หาไม่หาหาไม่ยาก
แล้วก็หาไม่ยากเพราะว่าร้านอาจจะอยู่ติดถนนเลย จะเป็น
เด่นเด่นขาวๆเลย
จะเป็นร้านสีขาวน้ำตาลโซออจะออกมูจิมูจิมินิมอลหน่อย นั่นแหละ บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะแบบว่าร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ข้างร้านเขาก็เป็นร้านขายต้นไม้ใหญ่ๆโบไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันนะคะทุกคน และก็บริเวณที่จอดรถกว้างขวางมากๆเลย
ข้างหลัง
เวลาเปิดปิดร้านนะคะทุกคน วันจันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งนะคะทุกคน และร้านจะปิดทุกวันอังคารนะคะ ก็ทำไมเขาถึงเปิดเสาร์อาทิตย์เปิดเช้าอะล่ะโบว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็
ที่พักเยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะนะ มาในช่วงวันหยุด เขาก็เลยแบบว่าก็ต้องทำยอดหน่อยเนาะ เพราะว่าเปิดเช้าปิดเย็นอะไรเงี้ย รองรับนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน เพราะว่าเท่าที่สังเกตนะ โบนั่งอยู่ตรงเนี้ยเกือบจะสามสิบนาทีถึงชั่วโมงยังวะ มือเหมือนแบบว่ามีรถเข้ามาเรื่อยๆเลย
สามสิบนาที
รถออกรถเข้ารถออกรถเข้าอะไรประมาณเนี้ย ด้วยความที่ร้านเขาแบบว่าเป็นพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็เด่นเลย เด่นมาก ก็เลยแบบว่าแวะง่าย อืม ประมาณนั้น อ่ะ ก็สำหรับการนำเหนอคาเฟ่ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับใครที่มาเที่ยวสระบุรีกำลังหาคาเฟ่เช็คอินอยู่ก็มาที่นี่ได้เนาะ ถ่ายรูปสวยนะคะ บรรยากาศเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ อืม นั่นแหละ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน โบจะพาทุกคนไปนำเหนอคาเฟ่ที่จังหวัดไหน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อนมากๆเลย
ไหนบอกบรรยากาศดี
บ๊ายบาย